แจ้นี่นะแจ้เป็นไงงานจบยังสุดยอด
สุดๆเลย แหม่สุดยอด
เป็นไงเบน
งานดีอะครับผม สุดยอด
เออ นี่ใคร
ผมนี่เติร์ก
รายงานตัวรายงานตัว
ผม
แต่วันไหน
อย่าเพิ่ง กลุ่มเก่าผมคือเติร์กดมโมคลาสสิกระยองผมเปลี่ยนแล้วเติร์กดมโม
ว่าไป
คลาสสิกวินเทจระยองครับ
นี่
นี่จริง
เอาดิเอาดิเอาดิ
อันนี้ใครอันนี้ใคร
เป็นไงโอเป็นไงโอเป็นไง นี่ใครรายงานตัวหน่อยรายงานตัวหน่อย
นี่ใครเมียเติร์กไหนเมียเติร์ก
นี่ใครมารายงานตัวรายงานตัวใคร
ตอนน้อยประธานกลุ่มสองล้อมาคนเดียวกาฬสินธุ์
วันที่อะไรวันที่อะไรว่าไปว่าไป
ๆนี่คนนี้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 
หาหนูวันที่ 25 เมษายนนะ
คนนี้คนนี้
กาฬสินธุ์ยังอยู่กาฬสินธุ์ยังอยู
คน่นี้ครับคนนี้ครับสอดมโมสอดมโม
เอาดิเอาดิเอาดิ ไปนี่งานจบ
เมียผมสอดมโม
แล้ว งานจบแล้ว50 ตังค์นี่ยังอยู่พี่น้องยังอยู่เอาดิเอาดิเอาดิ
สอดมโม สอดมโม
นี่เดี๋ยวพรุ่งนี้เป็นไงพรุ่งนี้ยังไงบอกเลยพรุ่งนี้
อันนี้แค่
สตาฟทุกคน
พรุ่งนี้ครับทุกคนเตรียมตัวมาบ้านประธาน
มาเลย จัดหนักจัดหนัก
ออเดิร์ฟอันนี้เขาออเดิร์ฟนะ
ครับ
ออเดิร์ฟ
ประธานออฟเขาจัดหนักจริงผมการันตี
เป็นไง
ดูเหล้าหลัง
นี่
ดู
ดูนี่เบียร์นี่ดูเบียร์ดูนี่เบียร์ดูนี่ เป็นไง
ของเลี้ยงสตาฟเป็นไง
ดู
ของเลี้ยงสตาฟของเลี้ยงสตาฟ
ดู
ผมการันตีถ้าไม่เชื่อด่าผมได้
สตาฟทุกคนมานี่เลยพรุ่งนี้
ใช่นี่ดูเสื้อดูเสื้อดูเสื้อ
เป็นไง
ดูแขนสตาฟเป็นร้อย
นี่ป๋าเบิร์ดยังอยู่ดูนี่ นี่ป๋าเบิร์ดเป็นไงนี่เบิร์ดเป็นไง ว่าไง
มันไหม
เจอกันพรุ่งนี้เจอกัน